ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
สวัสดีครับ พบกับลุงชาวไร่อีกเช่นเคยนะ <laughs> วันนี้ก็มากับลูกๆหลานๆเหมือนเดิมนะ มาสวับสแวม พื้นไร่เหมือนเดิมนะโอ้หนุ่มคนนี้เดี๋ยวลุงขอปืนหน่อยรู้เสื้อหนูก็เยอะหน่อยก็เลยลุงขอทรัพย์สินหนูหน่อยนะลูกนะโอ้ลุงโดนยิงนะเฮ้ย ยังไม่ได้อะไรเลย ศูนย์นี่เลยลุงศูนย์แล้ว หลานลุงก็ จัดการไปแล้วโอเคโอเคตรงนี้มีอาหารเดี๋ยวลุงจะมาอ๋อ ขนมคนนี้ไอ้ฟ้าลุงก็จะมาเอาเงินนะนะโอ้โหเอาไปเลยลูกเอาไปเลยลูกแต่ลุงอยากได้ขนมข้างในอะนะเนาะ หลบข้างไหนแล้วโอ้โหดีดีดีลูกดีดีโอ้โหดีดีดีมากเดี๋ยวลุงจะคอยปกป้องหนูเองนะลูกนะ <laughs> อ๋ออ๋อลุงได้ยินเสียงนะลูกระวังด้วย โอ้โอ้ ระวังด้วยลูกระวังด้วย โอเคโอเคเป็นไงบ้างโอ้โห พ่อหนุ่มคนนี้ตัวเปล่ารับเปลือยเลยนะ <laughs> ลงทุนซะหน่อยสิลูก กลับมาก็มาสำรวจด้านในกันเลยทีเดียวตามหลานชายไปติดๆเลยครับ <laughs> โอ้จะเหลืออะไรล่ะลูกเอ้ย ก็เอาไปหมดแล้วละมั้ง โอเคโอเคนี่นี่ไงหลานชายลุงนะ <laughs> ไอ้ฟ้านะโอเคโอ้มาเอาตัวนี้แล้วไม่เป็นไรไปลุงอ้ายลุงสิ่งที่ลุงมานะ <laughs> นี่ไงกล่องแดงตรุษจีนนะนะ <laughs> ไปกันต่อได้อะนะ ลุงก็อยากใช้เครื่องนี้เป็นนะไม่ได้ลุงยังใช้ไม่เป็นเลยนะ <laughs> มันใช้ยังไงวะเนี่ยลุงลุง แล้วให้มาแล้วเรา เดี๋ยวคอยดูแล้วกัน <laughs> มันใช้โอ้ได้ยินเสียงปืนนะนะทำมาจากฟากโอ้ไอ้ฟ้าลุงเองนะโอเคโอเคโอเคจัดการเลยลูกจัดการเลย โหดจริงๆเลยลูกหลานลุงนะ <laughs> จัดเลยลูกจัดเลยจัดเลยโอ้โห ไปกันต่อนะกลับมาที่เครื่องนี้เหมือนเดิมนะพบสัญญาณใกล้เคียงในทิศทางที่มันอะไรวะเนี่ยโอ้ยโอ้ขอบขาวๆเหรอ มาตรงนี้ใช่ไหม แล้วมันจะดูยังไงต่อวะเนี่ย อืม ต้องไปกกลางขอบขาวๆนะอ๋อนั่นนั่นข้างบนน่ะมันมีตัวเลขบอกอยู่นี่ <laughs> โอเคโอเคโอเคนี่นี่ศูนย์ศูนย์ศูนย์เมตร <laughs> มันมีอะไรเนี่ยในเครื่องนี้นะ เฮ้ยอะไรวะเนี่ย เออเก็บไปก่อนเก็บไปก่อน โอเคโอเค เดินทางกันต่อได้นะลุงหลานลุงก็น่าจะเข้าโมเตล นะ <laughs> เฮ้ยพ่อหนุ่มลุงขอโดมหามหน่อยลุงยังไม่มีกระเป๋าเลย <laughs> ลุงขอนะกระเป๋าใบเล็กก็ไม่เป็นไรเอาไปก่อนเอาไปก่อน <laughs> ขอบคุณมากครับ <laughs> เดินทางกันต่อเดินทางกันต่อ จะวิ่งอ้อมไปรัดหลานชายเลยวิ่งอ้อมนะไอ้เหลืองลุงไปแล้วนะเข้าไปข้างในเรียบร้อยแล้วโมเตลเร็วนะ <laughs> เข้าไปเลยลูกเดี๋ยวลุงจะเข้าไปด้านล่างของโมเตลในชั้นใต้ดินเนี่ยนะ <laughs> ร้อยโดด <laughs> ไอ้ที่โดดเข้ามาแล้วคนชั้นใต้ดินนะมีอะไรจ้างลุงมาแล้วลุงหนู โอ้ประตูประตูเปิดมาแล้วโอ้โหทรัพย์สินนี่ไม่มีอะไรเหลือแต่เกิบบูทเก่าๆแล้ว โอ้โหเพื่อนเราเองโถพนม โอ้ได้ยินเสียงปกเสียงปืนด้านนอกนะ โอเคโอเคลุงจะขึ้นไปด้านบนเลยทีเดียวโอ้โหพ่อหนุ่มคนนี้ทำขาลุงแดงเฉียกเลย <laughs> ไม่น่ารักเราเฉยนะพ่อหนุ่มคนนี้ <laughs> ยิ่งไม่มียาอยู่เออมีใครหรือเปล่าเออ กล่องแดงเอาไว้ก่อนเอาไว้ก่อนกล่องแดงก็นั่นแหละเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อุ้ยน้ำน้ำเก็บน้ำไปก่อนนะ กล่องอันนี้กล่องอะไรเดี๋ยวดูหน่อยนะครับมีอะไรหรือเปล่า <laughs> ไปกันต่อได้นะไอ้ฟ้าของลุงก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วเป็นไงมั่งร้านชายของลุงได้เยอะหรือเปล่าเฮ้ยกล่องนี้ยังไม่เปิดนะ <laughs> เก็บเรียบๆเลยนะหนูๆเก็บไปให้หมดเลยลูก ไม่มีอะไรเลยสักอย่างนะโห มาทางนี้กันบ้างนะ มาห้องนี้เดี๋ยวลุงจะพามาเปิดลิ้น นะ จะไปหาหมอจะไปบอกหมอนะ <laughs> หมอครับหมอครับ ผมขาดสารไอโอดีนนะนะ <laughs> ทำยังไงดีครับเนี่ยโอ้ไม่ใช่สิ ต้องไปบอกหมอใหม่นะหมอครับหมอครับ <laughs> ผมไม่ขาดสารไอโอดีนแล้วนะ <laughs> อย่างที่เห็นนะนะ <laughs> เกลือล้วนๆนะ <laughs> จะขาดสารไอโอดีนได้ยังไงอุ้ย อุ้ย อุ้ย หนึ่งศพแล้วอยู่ตรงนั้นอุ้ยหลายศพแล้ว <laughs> เบาๆเบาๆเดี๋ยวลูกหลานได้ยิน <laughs> เดี๋ยวลุงขอสำรวจซะหน่อยแล้วมีเท่าไหร่เนี่ยหนึ่งเออสองตรงนี้ด้วย <laughs> ตรงนี้ตรงนี้ <laughs> สามเลยเบาลูกเบา
สอคอที่แปลว่าสัตว์เค
Baby, I'm wasted. All I wanna do is drive home to you, baby. I'm faded. All I wanna do is take you downtown, baby. I'm wasted. All I wanna do is drive home to you, baby. I'm faded. All I wanna do is take you downtown, baby.
ในเมื่อทุกคนพร้อมแล้ว จะรออะไรกันล่ะ ไปกันเลยสิวะ
<laughs> ไม่รู้จะทำอะไรก็หัวเราะอย่างเดียวนะ <laughs> หวานเจี๊ยบลุงเลย <laughs> ตามหลานมาติดๆเอาเลยลูกสู้เขา สู้เขาลูก สู้เขาสู้เขาลูกสู้แล้วเขาลูกโอ้โหโอ้ยจัดการมันให้ได้นะลูกลุงจะเอากำลังใจช่วยหนูสุดๆนี่ลุงเต็มกระสุนลุงลุงยังไม่ได้ยิงนะลุงเลยไม่ได้ช่วยหนูนะ <laughs> จัดการไปที่เรียบร้อยแล้วหลานชายของลุงโหดจริงๆเลยทีเดียว <laughs> เก็บเลยลูกเก็บเลย <laughs> ไปกันต่อได้นะ <laughs> เดินทางมาถึงบ้านอ้อลุงได้ยินเสียงนะอยู่ด้านบนนะนะ ไอ้พนม พนม จะข่มขู่ไปสักหน่อย <laughs> ข่มขู่ไปอีกอย่ายิงลุงนะ โอ้ยขู่ไปอีก โอ้มันเงียบฉี่เลยวะเฮ้ย ยังไงนะ ลุงก็ขู่ไปหลายทีแล้วเว้ย ลงมาแล้วลงมาแล้วโอ้โหเพื่อนเราเองโถ่เอ้ยพ่อหนุ่มลุงก็ตกอกตกใจ <laughs> อะไรนะลูกอ๋อให้ออกใช่ไหมลูกโอเคโอเคจุดถอนกำลังนะโอเค ไปกันเลยทีเดียว เดินทางมาถึงจุดถอนกำลังแล้วขอบคุณมากๆครับที่ดูนะครับ <laughs> กด subscribe ลงด้วยนะ <laughs> มาใหม่พรุ่งนี้นะ <laughs> วับวับวับ <laughs>